มีพรรคร่วมบางพรรคโลกโอ้ย อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องสุพรรณเดียวอ่ะผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบ ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกัน
จะข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยเฉพาะบทบาทของอดีตนายกทักษิณที่ดูจะมีความมั่นใจมากขึ้นทุกขณะ ก็มีเหตุการณ์งัดข้อกับภูมิใจไทย เปิดศึกการเมืองอีแอบกับพรรคร่วม เปิดศึกกับพรรคสีส้มในการเลือกตั้งนายกอบจ.ทั้งหมดนี้มันจะทำให้ทิศทางการเมืองปี หกแปด เป็นอย่างไร รัฐบาลจะอยู่ครบหรือไม่มีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตามองนะครับ วันนี้ชวนคุณสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมามองข้ามช็อตการเมืองปี หกแปด กันครับ สวัสดีครับคุณสุรนันท์ครับ
สวัสดีครับคุณวราวิทย์สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ในฐานะที่รู้จักคุณทักษิณดีที่สุดคนหนึ่งครับ คุณสุรนันท์ครับ
ไม่ได้เจอท่านนานแล้วนะ
<laughs> ไม่เจอนานแล้วนะ เอาเอาบทบาทของท่านก่อน คุณสุรนันท์มองเห็นอะไร อะไรทำให้ท่านมั่นใจได้ขนาดนี้ฮะ
ผมว่าหนึ่งเนี่ย ที่เราเคยคุยกันนะนะปรากฏการณ์ของคุณทักษิณหรือ phenomenon ของคุณทักษิณเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยปรากฏในเมืองไทยในการเมืองไทยยุคใหม่ จริงๆถ้าเกิดการเมืองไทยหลังสงครามโลกเนี่ยจะมีคนที่ ที่หลุดออกจากตำแหน่งและกลับมาได้ก็คือจอมพลป.พิบูลสงคราม ใช่ไหมครับและในที่สุดนะปี สองพันห้าร้อย ก็ถูกปฏิวัติออกไป แต่ก็อยู่ในอำนาจ สิบห้า ปีนะรวมสองรอบ นะฮะในการเมืองยุคใหม่ไม่ค่อยมีการเมืองยุคใหม่พอรัฐประหารเสร็จนายกที่ถูกรัฐประหารก็จะ ถอยออกไป ในเงื่อนไขต่างๆนะครับแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยถือว่าเป็น เป็นพลังทางการเมืองในตัวของท่านเองในการสร้างฐานเสียงทางการเมืองมวลชนทางการเมืองรวมทั้งทรัพยากรของคุณทักษิณที่มีมากกว่าปกติมองมากกว่านักการเมืองปกตินะครับไม่ไม่ไม่มีนักการเมืองบางคนมีหัวโขนผบทบพอหลุดจากตำแหน่งมันก็จะอำนาจมันก็จะลดถดถอยไปใช่ไหมคุณทักษิณเนี่ยมีตรงนี้แล้วก็ยังคงที่จะขับเคลื่อน อยู่ต่างประเทศก็ขับเคลื่อน ใช่ไหมฮะ ผิดบ้างพลาดบ้าง ลุยกันอยู่กลางถนนบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้กลับมาแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณเองก็ ในอายุเท่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งเนี่ยท่านต้องการที่จะเห็น ประวัติของตัวเองอะ ในทางที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้แพ้เกมการเมืองอย่างที่แพ้มา กลับมาชนะทางเกมการเมืองแล้วก็ขับเคลื่อนทางการเมือง เพื่อการเปลี่ยนแปลงให้ได้ นะครับในขณะเดียวกัน ไปผูกติดอีกเนื่องจากลูกสาวตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย อาจจะไม่ต้องทุ่มขนาดนี้ก็ได้แต่พอพอลูกสาวตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าตัวคุณแพทองธารยังไม่พร้อมอีก สามสี่ ปีไม่รู้นะเป็นนายกไปสามปีอาจจะเก่งก็ได้ แต่วันนี้ยังไม่พร้อมคุณทักษิณเองก็ต้องขับเคลื่อน องคาพยพของของรัฐบาลไปให้ให้รอด เราเคยบอกว่าผมเคยบอกว่าจำได้ไหมคุณวราวิทย์เราบอกว่าท่านกลับมาเนี่ย ติดค่ายกลอ่ะ มันมีศัตรูทางการเมืองของท่านอีกเยอะ พอไอ้ค่ายกลตรงเนี้ยคุณทักษิณก็เป็นนักสู้ ก็ต้องสู้ให้ฝ่าไป นะฮะสู้ฝ่าไปก็จะเห็นบทบาทของคุณทักษิณเนี่ยที่ต้อง ต้องทุ่มกำลังมากเป็นพิเศษ เพื่อให้รัฐบาลอยู่รอดให้นายกอยู่รอด แล้วก็ได้รับชัยชนะทางการเมืองผ่านการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นในอนาคตซึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่เร็วกว่าสองห้าเจ็ดศูนย์หรอก เพราะว่าไม่มีใครพร้อม
อยากจะอยู่จนวินาทีสุดท้ายแน่ๆ
วันนี้วันนี้ผมเชื่อว่าในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่มีสสคนไหนอ่ะอยากจะยังพร้อมที่จะเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่พร้อม พรรคประชาชนเองก็เถอะ นะครับยังยังมีคดีสี่สิบสี่คนที่ค้างอยู่ใช่ไหมครับ ยังไม่รู้ว่าองคาพยพตัวเองต้องจัดอย่างไรแน่นอนพรรคประชาชนอาจจะมองว่าถ้าการเมืองลักษณะอย่างเงี้ยวันนี้เลือกตั้งตัวเองน่าจะได้กลับมาเยอะขึ้น นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรที่รับประกันว่าจะสองร้อย สองร้อยห้าสิบ เพื่อไทยเองก็ยังอยู่ในระดับที่จัดระบบระบบอยู่เมื่อกี้คุณบราวิทย์เปิดเปิดฉากก็เห็นท่านนายกทักษิณ นะ ออกลุยต่างจังหวัดเพราะว่าพื้นฐานฐานเสียงของนายกอบจแต่ละจังหวัดเนี่ยแน่นอนจะเป็นฐานเสียงสำคัญ ของคนที่จะสมัครสสต่อไปในอนาคตใช่ไหมฮะในการเมืองแบบเดิมคือการเมืองบ้านใหญ่ วันนี้เพื่อไทยคือการเมืองบ้านใหญ่ ประชาชนคือการเมืองกระแส ใช่ไหมฮะก็ได้กรุงเทพปริมณฑลอีสเทิร์นซีบอร์ด
หัวเมือง
หัวเมืองใช่ไหมเอ่อเมืองเอ่อเขตในเมืองใช่ไหมนายกอบจอุดรเงี้ยเขตในเมืองพรรคประชาชนยังชนะเลย
เขตหนึ่ง
แต่พอเขต นอกเมือง
ครับ
คะแนนเข้ามาแพ้หมด นะฮะนี้ในในลักษณะนี้ผมก็เชื่อว่า ก็ต้องไปทดสอบละเชียงใหม่มีประชาชนมีสสเจ็ดคน คุณทักษิณลงพื้นที่เอง ก็ต้องไปดูแล้วว่านายกอบจจะเป็นยังไงถูกไหมครับ แน่นอนการลงการ คนอาจจะมองว่าท้องถิ่นเลือกแบบอย่างหนึ่ง คนชนิดหนึ่งการเมืองใหญ่เลือกอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องดูกันคงได้วิเคราะห์กันเยอะ
ถ้าถ้าเอาตามตามความที่รู้จักคุณทักษิณมา ประเด็นหลักที่ท่านต้องการให้คนจดจำอย่างที่คุณสุรนันท์บอกเนี่ยอยากจะให้มันเหมือนกับไทยรักไทยสมัยแรกสองสมัยแรก
ผมเชื่อว่าคนพออายุเท่านี้นะครับผมผมคิดว่าเขาอยากภาษาอังกฤษคือ legacy อะทิ้งมรดกที่ที่คนจำดีๆไว้ ใช่ไหมฮะไม่ใช่คุณแล้วคุณทักษิณไม่ใช่ อย่างที่บอกเป็นนักสู้แล้วก็ไม่ต้องการเป็นผู้แพ้ นะฮะไอไอไอลักษณะสู้อย่างเงี้ยมันก็มันดีมีดีมีเสียนะฮะแล้วคุณทักษิณก็ก็เป็นกึ่งนักกึ่งกึ่งนักพนันอ่ะคือเทมีอะไรก็เทหมดหน้าตัก นะฮะอันนั้นก็คือทำให้คุณทักษิณประสบความสำเร็จทางธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จทางการเมือง ใช่ไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันในยุคสมัยนี้เนี่ย มันก็คุณทักษิณผมก็เชื่อว่ามีความรู้ว่ามีความเสี่ยง
อืม
ไม่ใช่ไม่รู้ นะฮะแต่ว่า จะ ฟังเสียงฟังจากน้ำเสียงเนี่ยคือไม่ยอมนะคราวนี้ ใครจะมาลงถนนใครจะมาค้านใครจะอะไร ไม่ยอมแพ้นะ
ถ้าถ้าเทียบกันกับบรรยากาศก่อนปีสี่เก้า ก่อนถูกยึดอำนาจ
คือ
ใกล้เคียงไหม
ผมอยู่
ในในแง่ความความมั่นใจของคุณทักษิณ
ผมอยู่ทั้งปี ผม อยู่ทั้งปีสี่เก้าผมอยู่ทั้งปีห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ย
นั่นไง
บรรยากาศมันมีความอึมครึมถามว่ามันมีความอึมครึมไหมมันมีความอึมครึม นะครับแต่ว่าธรรมชาติของการเมืองไทยมันอาจจะเปลี่ยนจริงๆก็ได้นะ เช่น มัน เนี่ยจะบอกว่าทหารจะมาทำรัฐประหารในศตวรรษเนี้ยในทศวรรษเนี้ย
ยากแล้ว
มันยากถูกไหมครับมันอาจจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่ได้หมายความว่านิติสงครามต่างๆจะไม่ล้อมรอบคุณทักษิณแล้วก็คุณแพทองธารแล้วก็รัฐบาลในในปีหน้านะ แต่ว่าไอ้ที่จะเงื่อนไขที่จะทำให้ม็อบบีบจนกระทั่งเกิดการรัฐประหารเนี่ย ผมว่ามันยากขึ้น มันยากขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่าแม้กระทั่งชนชั้นนำในในประเทศไทยเนี่ย รัฐบาล จะมา reset กันใหม่จะมีคนเรียกร้องต้อง reset reset แต่เราก็พิสูจน์เห็นแล้วว่า reset เนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ปัญหา ถ้ามันแก้ปัญหาโดยการที่ประชาชนบอกว่าอ้าว แพ้เลือกตั้งสมมติเพื่อไทยสู้ไปแล้วบอกประชาชนบอกไม่เอาแล้วการเมืองอย่างนี้อยากได้การเมืองแบบใหม่ จะเป็นพรรคไหนก็ตามนะอาจจะเป็นพรรคฝ่ายขวาใหม่ก็ได้ใครก็รู้ใครก็ไม่ไม่มีใครรู้ แพ้การเลือกตั้งไปมันก็ได้ได้จบ การที่มีรัฐประหารเนี่ยคุณทักษิณก็จะมองว่า เนี่ยมันไม่เป็นธรรม
อืม
วันนั้นเนี่ยยุบสภาถ้ามีการเลือกตั้งสู้ไป ผ่านไป วันหนึ่งไทยรักไทยอาจจะคนอาจจะบอกว่าไม่เอาละ ใช่ไหมฮะเอาพรรคนู้นพรรคนี้ขึ้นมาก็ได้แต่พอมันเป็นการรัฐประหารเนี่ยเป็นการตัดตอนที่ ที่ทำให้นักการเมืองที่เชื่อในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมองว่ามันไม่ใช่ทางออก ไม่ใช่ทางออก ถามว่า ไปฟันธงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะจะไม่มีไหมเนี่ยมันไม่มันไม่รู้หรอกเพราะว่าถ้าถ้าทำไทยเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยการหยั่งราก
มันจะไม่มีอีกแล้ว
ของระบอบประชาธิปไตย มันยังไม่ลึกซึ้ง เท่ากับในหลายประเทศแม้กระทั่งหลายประเทศวันนี้เนี่ย ที่ลึกซึ้งเนี่ย ยังเลือกผู้นำในในออกมาทางอำนาจนิยมเลย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาของประเทศไทยบางอย่างเนี่ย ถ้า ถ้านักการเมืองใช้ในอำนาจในทางที่ผิด เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วไม่มีทางให้ออก โดยการผ่านกระบวนการทางประชาธิปไตยเนี่ยมันก็อาจจะเข้าสู่เงื่อนไขนั้นได้แต่ถ้าไม่มี ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เอ่อเดินดำเนินนโยบายไปนะผิดบ้างถูกบ้างแล้วประชาชนไปตัดสิน มันก็มันก็จะไม่มีการรัฐประหารก็จบที่การเลือกตั้ง
มันจะไปจบที่ อำนาจนอกระบบก็ยาก
อำนาจนอกระบบยาก
ให้มันมีทางออก
แต่แต่ในขณะเดียวกันในการคานและดุลอำนาจขององค์กรอิสระ นะฮะแล้วก็การที่จะที่บอกนิติสงครามเนี่ยจริงๆก็คือ ถ้าคุณไม่ทำผิดกฎหมาย ไอ้การร้องเรียนมันก็จะถูกตีตกจะเห็นได้ศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตกไปตั้งหลายเรื่องถูกไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมันพิสูจน์ได้ว่ามันผิดกฎหมายอันนี้ผมก็คิดว่า คุณทักษิณหรือใครก็ตามที่ถูกร้องเรียนเนี่ย ก็ต้องก็ต้องไปตามเกมเหมือนกันนะ คือไม่ใช่ว่าไม่สามารถหลุดจากตำแหน่งได้ หรือไม่สามารถคุณทักษิณจะพูดก็พูดยากเพราะว่าแกก็คงไม่ไม่มีตำแหน่งที่จะให้หลุด
ไม่เป็นนายก
<laughs> นะฮะแต่ในสภาพของของข้อกฎหมายแล้วก็ความเชื่อมั่น เพราะจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ผมคิดว่า ทุนทางสังคมหรือทุนทางการเมืองของเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้สูงมาก นะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกหกมานะ ปีสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน นโยบายหรือขับเคลื่อนเอ่อระบบราชการ ได้เข้าเป้า นะฮะอาจจะเพราะว่าคลังเหลือเงินน้อยด้วยอะไรด้วยนะครับเอ่อมันก็ถึงเห็นว่าบทบาทคุณทักษิณเนี่ยเห็นไหมต้องออกมาขับเคลื่อน ถ้าถ้าถามว่าตอน ทุกรัฐบาลคุณวราวิทย์ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย มีผู้จัดการรัฐบาลชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถูกป่ะรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย ไม่มีใครเป็นผู้จัดการรัฐบาลนะ
เอาไม่ใช่พี่อ้วนเหรอ
ผู้จัดการรัฐบาลคือคุณทักษิณชินวัตร <laughs> ถูกไหมฮะอ้าวคือคืออำนาจแน่นอนพี่พี่อ้วนสามารถจัดการบางบางเรื่องได้ในระบบ
แต่ตัดสินใจคนตัดสินใจ
แต่การตัดสินใจทางการเมืองและบารมีทางการเมืองอ่ะ ใช่ไหมก็คือคุณทักษิณวันนี้เราไม่ต้องมาดัดจริตกันหรอกเนี่ย
นายกตัวจริง
นี่นี่มันอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนายกตัวจริงก็คือคุณแพทองธารแต่ผู้มีบารมีทางการเมืองเนี่ยซึ่งในในประเทศเอเชียหรือแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาก็มีนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ออกมาบทบาทอย่างนี้ผู้นำจีนหลายคนพอพ้นจากตำแหน่งไปอยู่บ้าน ถ้าพ้นไปดีนะแล้วก็เป็นมิตรกับผู้นำใหม่เนี่ยนะ ก็ยังมีคนไปหามีคนไปคุยมีคนไป พูดง่ายหัวบันไดไม่แห้งอ่ะถามว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยคนอาจจะประเมินจากภาพข้างนอกว่าโอ้ยหมดอำนาจทางการเมืองผมก็เชื่อว่าบ้านป่าลอยต่อหัวบันไดก็ยังไม่แห้ง เพราะอยู่อยู่ในอำนาจมาสิบปีก็มียังมี อะไรเขาเรียกบุญคุณมีอะไรกันใช่ไหมฮะมีบารมีอยู่อาจจะลดน้อยลงไปทางการเมืองแต่ก็ยังมีบารมีอยู่คุณทักษิณเองวันนี้กลับมาเนี่ย
ก็ยังมีบารมีเต็มเปี่ยม
ผมก็เชื่อว่า หัวบันไดไม่แห้งยิ่งแกออกมาขับเคลื่อนอย่างนี้ ก็ชัดเจน
บวกกับความเป็นคุณทักษิณเดิมที่คุณสุรนันท์รู้จักด้วยก็เลยทำให้แกอย่างที่เห็น
แล้วก็ต้องบอกว่าในทางการเมืองวันนี้ใครล่ะที่จะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับนโยบายอีกเรื่องนะแต่ใครล่ะที่จะสามารถสื่อสารออกมาให้เห็นชัดขนาดนี้ วันนี้สื่อยังต้องไปทำข่าวคุณทักษิณเลย ใช่ไหมเพราะว่าคุณทักษิณสื่อสารออกมามันชัดเจน นโยบายเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะมีอ้างบ้างนายกอิงเขาบอกผม <laughs> ก็ต้องมี
ไม่รู้ใครเป็นคนเริ่ม
ก็ก็ต้องมีสอดคล้องไว้อะไม่งั้นเดี๋ยวถูกข้อหาครอบงำอีก
ครอบงำครอบงำเออเออ
ใช่ไหมก็พูดไปแต่ว่านั่นก็คือนั่นก็คือความเป็นจริงแต่ว่าเราในการต่อสู้ทางการเมืองต่อไปพรรคประชาชนหรือพรรคอื่นๆเนี่ย ก็ต้องมีจุดยืนเหมือนกันนะ นะก็จะเห็นได้ว่า คุณวราวิทย์ก็พูดละภูมิใจไทยเขาก็มีจุดยืนของเขานะ ถูกไหมประชาชนเองผมว่าปีหน้าถ้าเกิดประชาชนไม่ไม่ไม่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นนะ คนก็จะหาว่าเนี่ยรอเป็นรัฐบาลใช่ไหม
อุบเอาไว้ก่อน
รอเป็นรัฐบาลใช่ไหมอ่าไม่มันเขาก็ต้องสอบสวนเขาก็ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น เอ่อกระบวนการของบางเรื่องที่วันนี้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคทำก็ไม่ได้ถูกใจนักการเมืองอีกหลายคนหรือทุนทางการเมืองหลายคนถูกไหมครับแต่ว่าเขาก็มีจุดยืนเขาไอ้จุดยืนเหล่านี้ต่างหากที่ที่ ที่เราจะเห็นการเมืองที่มันเป็นประชาธิปไตย
ครับ